อ่า วันนี้สวัสดีครับ วันนี้ เราอยู่กันที่ยะลา ตอนนี้ลูกค้าเอารถไปลองอยู่ วันนี้งานจูนกล่อง อ่ากล่องดำ fuelpak รถปี สองพันเก้า แปดแปดสาม superlow ปี สองพันเก้า จูนกล่องดำ fuelpak ของเดิมจูน fuelpak รุ่นเก่า รุ่นเก่าจูนอยู่แล้ว แล้วก็เอา fuelpak ผมเอา fuelpak สาม ใส่ทับเข้าไป เหมือนในรูปเนี้ย อ่า เท่ากับว่าคันนี้จูน fuelpak สองตัว เดี๋ยวลูกค้าไปลอง กลับมา ค่อยมาถามกัน อ่า วันนี้เราอยู่กันที่ ยะลา กับคันนี้ แปดแปดสาม superlow ครับ กล่องดำ สี่พิน จูนแล้วจะเป็นยังไง พี่ไปลองดูเลยครับ เอาให้หมดปอก ถ้าจะให้คุยถอดไปข้างเลยพี่ <laughs>
ไปลองเลยครับ
ครับผมไปลองเลย เทสเลย เทสให้หมด โอ้ทะเบียนสวยด้วยแปดแปดสาม อ่าอันนี้ จูนไปเรียบร้อย พร้อมเปลี่ยนไส้กรองสแตนเลส ให้เขาไป test ก่อนเดี๋ยว test กลับมาค่อยมาถามกัน นะจ๊ะโน่นโน่น test มาแล้ว test เสร็จแล้วมานู่นแล้ว เดี๋ยวเรา ไปถามเขากัน ผมขออนุญาตหน่อย สัมภาษณ์หน่อย
ได้
ไป จูนแล้วไป test มาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ครับก็ดีขึ้นกว่าเดิมพี่
รู้สึกยังไง
สับสับแล้วมันสับพุ่งสับพุ่ง
จากเดิมของเดิมกับ
จากเดิม
ของใหม่วันนี้
ก็ของใหม่โอเคกว่าครับ
เกียร์ต่อเกียร์เป็นไง
ครับสับแล้วพุ่งสับแล้วพุ่งมันไม่มันไม่รอรอบ
วิ่งกว่าเดิมไหม
ก็ก็ใช้ได้ครับแต่ว่า ทดสอบมันคือระยะทางมันใกล้
ใช่พี่ยังไม่ลองยาวๆแต่แต่โดยรวมแล้วพี่ไป test มาแล้วเป็นไงบ้าง
ครับก็โอเคครับ
ของใหม่ของเก่า
ก็เมื่อก่อนก็เวลา slow มันก็จะจะลั่นพี่ป้องป้องแต่นี่ก็
ตอนนี้มีตดไหม
นิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อยยังยังยังพอมี นิดหน่อยนิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับเมื่อก่อนเมื่อก่อนป้องป้อง
แล้วเกียร์ต่อเกียร์สะดุดไหม
เกียร์ตะเกียร์ ใช้ได้เลยครับ
ติดมือไหม
สับสับพุ่งสับพุ่งอ่ะ
เมื่อกี้ไปลองมากี่เกียร์เนี่ย
สี่เกียร์
ได้เท่าไหร่เนี่ยลองมาคิดเท่าไหร่เนี่ย
ผมไม่ได้ดูคันเร่งไม่ได้ดูไม่ได้ดูไป มันทางมันจำกัดด้วยครับ รถเยอะ
เดี๋ยวนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนว่า มันใช้งานได้ใช้งานได้มากกว่าจูนเสร็จแล้ว
ครับครับ
มันดูค่าดูอะไรได้อีก
อ๋อได้พี่ได้ครับ
ใช่เวลานั้นพี่ก็ดูแบตได้ดูอะไรได้
ครับ
เนี่ยพี่พี่
โทรศัพท์
โหลด โหลดแอปยัง
ยังครับยัง
โหลดเลย fuelpak สาม โหลดรอเลย เดี๋ยวผม บอกให้นั้นปิดบลูทูธยัง ปิดบลูทูธก่อน
full pack ครับพี่
ใช่ fuelpak สาม โหลดแอป search เลย fuelpak สาม F U E L F
U E L
ใช่ P A K
P A
ติดกันเลยติดกันเลย
R A P A K
อ่านั่นน่ะ
ครับ
อ่าโหลดเลยโหลดไว้เลยโหลดเลย แล้วเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่า มันมีอะไรดี กว่าจูนเสร็จแล้ว ไม่ได้จูนแล้วจูนเลยจบ มันมีดีกว่านั้น แล้วไปดูเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเออมันจุดระเบิดปกตินะหน้าหลังเท่ากันแต่ถ้าวันดีคืนดี
ครับ ครับ
เครื่องวิ่งไม่ไม่ปกติ อ่าเฮ้ยทำไมหน้าสิบหลังหกแสดงว่ามันต้องมี คอยอาจจะมีปัญหา เราจะได้รู้ก่อน ก่อนไปถึงช่างแล้วก็ โอ ทู sensor อ่า โอ ทู sensor มันก็จะอ่านค่าเท่ากันในเมื่อน้ำมัน balance จุดระเบิดดี มันก็จะอ่านค่าเท่ากัน ไม่ทำไม โอ ทู พี่ อ๋อ โอ ทู พี่ไม่ได้ใส่ โอ ทู ท่อ โอทูไม่ไม่มีอ่าผมก็ว่าทำไมค่าทำไมว่าแล้วทำไมเมื่อกี้โค้ดมันขึ้น
อ๋อเป็นท่อ ครับครับ
โอ ทู เซนเซอร์หน้าหลัง ของพี่ไม่มีเนี่ยอย่างเงี้ยดู มันดูค่าได้หมด แต่หลักๆก็ดูแค่สามอย่างแต่ทีนี้ โอ ทู พี่ไม่มีแต่พี่ก็ดูแต่น้ำมันกับไฟ
ครับ
ถ้าน้ำมันมัน balance ไฟ balance มันเครื่องมันนิ่งหมดใช่เนี่ยดูพี่จะดูอะไรก็ได้ดูเอาเลือกเอาเองเลยนี่แรงม้าแรง torque นี่แรงม้า ว่าวิ่งเท่าไหร่รอบรอบเท่าไหร่วัดรอบเนี่ยพี่ปิดดูเนี่ย
อืม
ขี่ไปพร้อมอย่างนี้เลยดูได้เลยใช่ เวลา อ่าก็คือต่อบลูทูธเสร็จปุ๊บอ่าก็กดเข้าแอป
ครับ
มันก็จะต่อตึ้งเข้ามาเลยมันเนี่ยมันจะล็อกกับเลขคอพี่
ครับ
แล้วก็ใช้แค่สองอย่าง
ตัวไหนนะพี่ อันที่สี่อันที่ห้านะ
อ่า อันที่อ่าอันที่สี่กับอันที่ห้า
ครับครับ
อันที่สี่ก็คือดูค่า เวลาขี่รถเนี่ย
อ๋อ
อ่าได้เลย อันที่ห้าก็คือดูโค้ด เนี่ยเห็นไหมเพราะพี่ถอดออกเห็นไหมมันมันจะขึ้นฟ้องเลย
ครับครับ
แต่เนี้ยเรารู้แล้วว่าคือเราถอดออกไม่มีผลอะไรเราก็ช่างหัวมัน แต่ถ้าเกิดวันดีคืนดีดูแล้วมันเกิดมีตัวอื่นเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันบางทีไฟท้ายขาดเราไม่รู้
อ๋อ
ใช่ อันนี้ก็คือถ้าพี่ไม่ไม่เล่นแล้ว ก็ใช้อยู่แค่สองตัวแต่ถ้าอยากจูนใหม่ก็ลองดูได้ลองเล่นได้เลย
ครับ
ใช่เนี่ยมีประโยชน์
โอเคครับครับ
เรียบร้อย
ครับ
อ่าสรุปแล้วเป็นไงบ้าง
ก็โอเคครับ ผ่านว่ารวมโดยรวมโอเค
จบไหม
ได้ได้พี่ได้
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับครับ
เดี๋ยวผมขอรูปหนึ่ง